สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขี่ที่มักม่วนของเฮานะครับ ตอนนี้ขี่ที่มักม่วนของเฮาอยู่ ประเทศยังไงประเทศโอมานนะครับ ตอนนี้เฮานำเมล็ดพลาสติก จากเมืองนะครับ จากเมืองต้าเหลียนประเทศจีนนะครับ มาส่งเมือง Salalah โอมานนะครับ ตอนนี้ขี่ที่มักม่วนเฮาก็สิพาพี่น้องมาชมในบริเวณ การขนส่งสินค้านะครับ เป็นชนิดก็คือเมล็ดพลาสติกนะครับผม ภาพบรรยากาศนะครับ การขนส่งสินค้านะครับนี่ครับ เราให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเจ้ามาเบิ่ง เมล็ดพลาสติกข้างในครับผม ใส่ลูกหาไว้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย บางสี ไป เดี๋ยวเข้าไประวังเลยเข้าไประวัง ระวัง3ครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ระวัง4ครับว่าสิย่างไประวัง3ครับ ระวัง4แล้วเรียก ระวัง3อันนี้ขี่ที่มักม่วนหลังจากไอ้ discharge สินค้านะครับ หรือว่าส่งสินค้าตัวนี้แล้วนะครับขี่ที่มักม่วน กาสิไปนะครับ UAE นะครับหรือว่า United Arab Emirates นะครับ กาสิไปรับเหล็กส่งเมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะครับใช้เวลาเดินทางเบิด40มื้อนะครับ เดี๋ยว เอาให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบริเวณ เมืองท่าของ โอมานครับเมือง Salalah ครับอยู่ติดแถวประเทศเยเมนครับผมนี่ก็คือบริเวณเมืองท่านะครับฝั่งข้างหลังผมนี่จะเป็น ท่าเรือคอนเทนเนอร์นะครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสิเห็นเครนจังซั่นก็คือเป็นท่าเรือคอนเทนเนอร์นะครับ ส่วนท่าที่ผมอยู่นี่เขาเรียกว่าท่าเรือสินค้าเทกองนะครับกาสิได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ได้ทั้งสินค้าเทกองครับสำหรับท่าเรืออยู่หม้องนี้นะครับ แต่ส่วนข้างหลังผมสิเป็นคอนเทนเนอร์นะครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนะครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยท่าเรือเขาบอกยังใหญ่แฮงตอนแรกผมก็ว่ามัน น้อยๆนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเขาสิให้เบิ่งในระหว่างสินค้าครับว่าในระหว่างสินค้ามันเป็น จึงใดโอ้ ระหว่างสินค้านี่มี no smoking นำครับนี่ครับก็คือห้ามสูบบุหรี่นะครับ เนื่องจากว่ามันเกิด ไฟไหม้ขึ้นมานะครับสำหรับระหว่างสินค้านะครับก็เนื่องจากว่าเป็นสินค้ามันเป็นชนิดที่ติดไฟได้นะครับ แม้ว่าสิเป็นบ่แม่นว่าเป็นวัตถุไวไฟก็ตามนะครับ แต่ว่าก็เป็นชนิดสินค้าที่ติดไฟได้เมื่อมันติดไฟแล้วเราสิบ่สามารถสิดับได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้านะครับ มันดับยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นไปได้ก็คือเขาสิบ่ให้ สูบบุหรี่ในระหว่างนะครับ หรือว่าในบริเวณ around นี่นะครับคือไปสูบบุหรี่ในสถานที่ที่ว่า เขาจัดไว้ให้นะครับเพื่อจั่งสิสูบได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนลงระวางสินค้านะครับ หรือว่าระวางสินค้าหรือว่าที่วางสินค้านะครับ ที่วางสินค้าเพื่อส่งเข้ามาสู่ยังเมืองท่าต่างประเทศนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวเอามาติดตามนำกันครับว่า มันสิอยู่จั่งใดสินค้าเมื่อวานนี่ผมเสียดายผมเฮ็ดคลิปตั้งบักโยมบักยาวครับ แต่ว่าผลสุดท้าย มันเสียงบ่มีบัดนี้ พอแต่เสียงบ่มีแล้วก็ ผลสุดท้ายก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับบ่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับ คลิปส่งเมล็ดพลาสติกครับผมก็บ่เคยส่งจักเที่ยดอกเมล็ดพลาสติกแต่อยู่เรือมาก็นี่ก็เป็นการส่งครั้งแรกครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวลงมานำกันครับ สำหรับการลงระวางสินค้านะครับเขาต้องลงทาง Australian Ladder นะครับเขาเรียก Australian Ladder นะครับก็คือ มันจะเป็นทางที่ safe ที่สุดนะครับ ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ในการลงระวางสินค้าครับ ปลอดภัยนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับคือบรรยากาศ การถ่ายนะครับ อันนี้ก็คือสินค้าอยู่ในเรือนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็คือในบรรดา คนงานนะครับเว้าพื้นเดี๋ยวเว้าถึงคนงานแล้วนะครับว่า บ่ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ สำหรับคนงานอยู่นี่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ย เป็นแขกอินเดียครับหลายพี่น้อง เป็นแขกอินเดีย เป็นคนประเทศอินเดียหลายครับ เป็นคนประเทศอินเดียแล้วก็คนประเทศเนปาลครับ มาเฮ็ดงานอยู่นี่หลายครับ ก็บางเทื่อผมก็ส่งภาษาแขกภาษาหยังให้เขา เขาก็พอได้หัวเราะพอได้คุยกันอยู่ครับ ก็เป็นว่าเป็นม่วนๆ เนื่องจากว่าเรืออยู่บริษัทผมนี่ก็เป็นลูกเรืออินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งภาษาฮินดีให้กันนี่ก็ถือว่าไอ้คุยกันได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งฝ่ายลูกเรือคักๆ ครับ นี่ครับ นี่ก็สำหรับซุมที่เขากำลังเอาสินค้าขึ้นนะครับ หรือว่าการดิสชาร์จสินค้านะครับ นี่ก็เอาบรรยากาศมาสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เป็นการบรรยากาศส่งสินค้าอยู่เมือง Salalah ประเทศโอมานนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ คลิปหน้าครับพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องไป UAE ครับ หรือว่า United Arab Emirates นะครับ เมืองดูไบนะครับ เฮาสิรับเหล็กจากเมืองดูไบไปเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดานะครับพี่น้อง ซึ่งสิอยู่อีกทวีปหนึ่งนะครับ หรือว่าทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ส่วนตอนนี้เฮาอยู่ทวีปเอเชียอยู่นะครับ เดี๋ยวเรือสิแล่นตัดข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมด 40 มื้อนะครับ ผ่านทะเลเหนือ ผ่านทะเลเหนือ ผ่านทางญี่ปุ่นไปนะครับ แล้วมุ่งเข้าสู่ประเทศแคนาดานะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปเติมน้ำมันอยู่สิงคโปร์เนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เอาครับ จบคลิปนี้ครับ จบการรายงานคลิปนี้ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง พอได้เบิ่ง พอได้ม่วนต่างการท่องเที่ยวไปนำกันครับ สวัสดีโชคดีครับ พี่น้องครับ ต้อนรับสู่ EP หน้าครับ เดี๋ยวเฮาสิไปพ้ออยู่ UAE นะครับ United Arab Emirates ครับผม สวัสดีโชคดีครับผม